สุดยอดหลายปลาเพี้ย
เอาปลาลงออกออกเลยไปเลยไปเลย
ว่าสนามแหละ
โอ้ได้สองจานพู
โอ้ขนาดตัวนั้นแห้งสามจาน
จงไว้แถม
ฮะ
ล่าง
ยอดเลยพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้อง
เจ้าสบายดีน้องพี่น้องพี่ส้ม มาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ พบกันดีกับแคมของอินดี้เนาะ กับทีมงาน คุณภาพ
เร็ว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 
<laughs> ดึงแหได้พี่น้องเมื่อกี้นี่ ขึ้นมานี่โอ้โห
อืมเป็นไงนี่
ในลืมกัดหางโอ้ย
ปลาเพี้ยปลาเพี้ย
ล็อกคอกันฮะกันฮะ
โอ้เพิ่นเอาเค็ดเพิ่นเอาเค็ดเส้นปาบกัดหางจังหน่อย โอ้สุดยอดเลยนี่
แพ้แพ้เลย
ปลาต่ำข้างบ่
อืมผู้ด่างมันคุย
ต่ำคักต่ำเน่
<laughs> มันลงไปปลดแหเนาะแหของ อันใส่จักโลนี่เส้นเตา
โลเจ็ด โลหกโลเจ็ด
โลหกโลเจ็ด ประมาณนี้ ปลาเพี้ยปลากำเนาะ มันก็ลงมาพี่น้องตึกแหเลาะมานี่แหละนี่ เมื่อวานนี่ขึ้นตั้งเทิงนะ มันนี่สิลงทางลุม พูดแล้วทางใต้คือ อย่าลงหูนี่แหละ เลาะสายใต้แล้วมันนี่เนาะพี่น้อง โอ้มานมานเต็มพื้นที่เด้อพี่น้อง เอามานอีกต่อไป
ปลดปลดแต่ละอันมาได้
พี่ เสี้ยนป่าเพิ่นลงไปปลด
ฟันเตาปลดแต่ละอันมา มา มาเห็นกันผม
อันไหน มีของบาดนี่
เอาอีกบ่เอาไปบ่ เอาไปบ่
เอาสั่นแล้วบ่ ขาดได้ดัง
อ่ะถ่ายเนี่ยลงไปเอา
แหของอีกแล้วพี่น้อง
เป็นตะปดอยู่นี่
ต้องลงไปสำรวจเบิ่งก่อนเทื่อมีป่า
ดังคือๆอยู่เลยเนี่ย น้ำแหอยู่เนี่ย
น้ำแห เป็นบาด ยาวๆมาเดี๋ยวนี้นะบาดแหนี่
เสื้อที่มี
ไปดี
ขึ้นมาตัวขึ้นมาตัวสำอันนี้เนี่ย
โอ้ย
คือจะมา
ยากบ่ ขึ้นบึดๆอยู่ แต้มสามพี่น้องสามแต้มแต้มสี่มื้อนี้
แต้มสี่
เต็มสี่เต็มสี่
แต้มสี่แล้ว
ลิ้นแห้งหลายลิ้นแห้งหลาย
ใส่ใหญ่ใส่สวย
ใส่
ปลาเข้าบาทเนาะมื้อนี้สำหรับพานตุนพานเต่า
มันมันหลายมันหลายมื้อนี้สุดยอดเลยความมันนี่
ไหนจ้ะ
นี่นี่บาทนี่
ลงน้ำเป็นปลา
จื้อไว้เท่าน่ะ
ขึ้นท่าเป็น
หางหินนี่หัวหินตัวนี้
เงิน
หางหัวหินตัวนี้
สองโลเด้อพี่น้องนี่ โลสองร้อย สองร้อยบาทเนาะเพราะว่าบ้านเฮานี่อยู่เขตชายแดนเนาะติดกับฝั่งไทย ใช้เงินบาทเงินกีบใช้ได้หมดเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้หาเงินซื้อโกโปรเนาะ
โควิดล่ะ
โควิด
ช่วงนี้โควิด
อยู่บ้านบ่ได้
หาเงินก็จักสิหาทางใด
พวกเรามันคือทีมงานคุณภาพ
หาปลาแล้ว
ไปนำตัวนี้ละ
พอได้ หาอยู่หากิน
ถึกแล้วเขาว่าแม่นอีหลีแม่นความเฮาอีหลี
โอ้สุดยอดประมาณสี่โตเลยโอ้เบิ่งแน่ขางเด้อนะ
อืม อืมสองสามสี่โอ้สุดยอดสุดยอดหลายแหตัวนี้คันไปไว้อยู่แถวอื่นออกแสงมันพี่โพงบ่จัก
พอแล้วไปไหว้บอลบ่ดีคนรัก
ไปไปไปใหญ่เนาะ
คือว่าบ่ได้ใหญ่เลยคือว่าโลเท่านั้นเลย
โอ้ศูนย์
คือจังว่าแวบๆขึ้นมา
แห้งเติบเว้ย
ให้เติบ
โอเคโอเค
ถึกแล้วสุดยอด
ไว้
บ่จมพื้นซ้ำ
เสือกเนาะ อืมพานตุน
อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วอีกแล้ว ใส่งามเลย
ใส่งามๆโล
ประมาณเก้าหรือโล
โอ้ยโลอยู่แล้ว
โลบ่ จะเตาว่าโลเนาะ
ตาสั่งยัง
ขายมืด
ใส่ตาแล้ว
ลงนำเป็นปลาขึ้นตาเป็นเงิน
ไม่แต้มหรอมั้ยนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง
หา
หกทางไป
หาแต้มแล้ว อันที่ท่า ไปได้ไอ้เตา สุดยอดเนาะ โอ้ผลมันเลยมันนี่
จับซอยได้ดิ มือสั่นก่อนเนี่ย
แหมหนานี่วะ
มือสั่นก่อนเนี่ย
ใส่ครีมกันแดดมาอยู่บ่ บ่ได้ใส่หยังจักดิ เสียนผูกป่าแหละเดี๋ยวนี้
เอาจับมึงดู จับมึงดู กัด
ตกปีนี้เข้าให้ผูกป่าแล้วตกปี
บันทึกอยู่บ่
มันเลยไปอยู่เนาะ
โอ
รู้สึกว่าลิขสิทธิ์ตีกันหาง
้ มันมันมัน
เนาะกัด
ไอ้มันโยบ่สว่าลิขสิทธิ์ตีกันหาง
สูตรเฮาคือกัน
สูตรเฮาแต่ใด โอ้สุดยอดเลย ไซโลตัวนี้ ประมาณแปดเก้าขีดละ พูดน่ะอยู่ข้างเรือ อืม อีกบิ๊กเลยข้างในอีกตัวหนึง บิ๊กไซ พอใจประจันปราบมื้อนี้
สุดยอดหลายสุดยอดหลาย
เซียน
เสียแต่น้ำจากใหม่
สุดยอดเลยทีมงานคุณภาพสุดยอดเลยพี่น้อง
นาขู่เลยปลาตำ
ปลาต่ำ
บาทเดียวเท่านั้น
ข้างเลินไปเลยพี่น้อง
จนซึ้งเลยเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> เจ้าพี่น้องมาแวดอน เขาเจ้ามาเล่นดอนเนาะ มากินข้าวปลาโอ้เส้นปลากินเบียร์ดาวพวก ไฮเนเก้น เหลือสองโตอยู่เพื่อนนี่พี่น้อง ขายไปแล้วสาม เขาเจ้ามากินข้าวปลาข้าวดอนเนาะ
ไปนั่งเพื่อเจ้าป่า
แล้วเฮมันเนาะ โอ้พันใหญ่เด้นี่ได้
พันใหญ่พันใหญ่นี่พันใหญ่เบิ้งเบิ้งผลงานผลงานเบิ้งนี่ผลงานนี่เบิ้งนี่แฮเบอร์สี่สิบ
คน ใส่
นี่เบิ้งนี่พันใหญ่เบิ้งนี่นี่นี่
อ๋อถูก ได้มองได้คือมันแท้
นั่นทางกุดอนเล้าแถวนี้ละ
โอ้
นี่เบิ้งนี่เบิ้ง
สองโลดิ
อ่าเบิ้งนี่นี่นายทายนายทายนายทายเบิ้งนายทายนี่นี่
ให้ในไทย
ชื่อเอาดอก
<laughs> พี่เชฟเป็น สำเร็จเลย สิจำวาซาบิเนาะ
เราไปเห็นอะไรต้มบ่เนี่ย
โอ้ธรรมศาสตร์บ้านเฮา เพิ่นสิอั่น
อีหยังวะ
เฮ็ดวาซาบิเพิ่นว่าจำวาซาบิ
ว่าใส่วางตรงกำแพงอะหลายตัวกัน ที่มากล่องคืนๆอยู่นี่
ไหลมาแต่หันแล้ว
เอาต้นนี้ขึ้นนะปะ อุ้มขึ้นปะ
ขึ้นไปยังขึ้นไปปลูกบ่ โอ้เบียร์ มันมากินข้าวป่าข้าวดอนแล้วเอาบรรยากาศเนาะบ้านเฮาจังซี่แหละ
ใช้ตะบาน
กินข้าวนอกบ้าน โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ ทิบเขาพักเพิ่นเพียบพร้อมเลยมากินข้าวอยู่ดอนเนาะ โอ้ชิลขนาดชิลขนาดผู้ ฟังเพลงจิบเบียร์ไปนำ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้เจ้าเพิ่นลงมือแล้วบัดนี้
กำไรเลย
เบิ่งดูพี่น้อง
มาพี่ตัวด้วยนั่นนั่น
ชิวๆเลย
กระตุ้น
กินแบบญี่ปุ่นเลยนี่วาซาบิ
เขาน้ำไผ่กิน
ผักเฮา มันสุดยอดเลยเด้อนี่ได้
ไปน้ำกินน้ำ
สุดยอด
ทั่วอีก
สุดยอดมันพักกระโดนแล้วกันสุดยอด
นี่มักถั่ว
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ขั้น
หนังคุณท้องมาคุณท้อง ไปเบิ่งจะคนแล้วเดี๋ยวนี้
ตาดำปลาบ่มีนี่แบบ
อืม คลิป
บอเพิ่นเพิ่นน่ะอยากให้ไปเอาแล้ว
แต่ใครปลาโลดใครตกลง
ไอ้
สลามเลย
ว่าได้สองจานพู
โอ้ขนาดตัวนั้นแห้งสามจาน
จงไว้แซม
ฮะ
ไปจงไว้ใจ จงไว้
เกี่ยวขี่ถ้อยจำ
โอ้เอาดีแล้ว
พี่น้องไม่อยากเอิ้นหรอกนะความแสบ
แล้วเด็กประกาศต้น
สุดยอดเลยเนาะ ทีมงาน
มันไปมันมัน เราหยุดคลิปอยู่ก็ได้กินแล้ว
ชิมก็เฮาก็ได้
แบบบ่แก้เลยเนาะ เป่าอยู่หันรถ
ของเฮาลงหลอดตู้แล้ว นับกันไป มองเดียวกันเดียวกันนะ
กินอยู่บ่ กินอยู่บ่
ต้องมือ
จบกัน
บ่
พักสลัดอยากมีวันประหัตอยู่
นี่เปิดจอนี่ออก ลุงนี่
ไม่ใช่ดักโตแล้ว
โอ้บานนี้แบนเดอร์เติร์ดเลย
โอ้ตัวตัวขั้นชมก็ตัวขั้นชมเบิดก่อน
จานนี้
อ่านนะครับ
เนี่ยตัวแน่มึงน่าไม่ใช่หรอนี่
ว่าตัวขันมันมีแต่พื้นทองเว้ย
ขั้นพื้นท้องสั้นเดียวเลยตัวนั้น
อืม เขาก็ยังเน้นตัวพื้นทองพุ่นแล้วทำอิฐ
สุดยอดเลย
ตัวนี้ตัวนี้ ยังยัง ยัง
โอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
ปลาแค่ไง
ติดปากแขบาด
แค่
ล่าง
ยอดเลยพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้อง คักเลยคักเลย
พอสองขางเลย
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลาะเมื่อแล้วนี่
สามสี่
ค่ำเลย
สี่ยังต่ำ
ติดปลาแค่
หนาวหนาวหนาวกลับกลับบาดนี้มาแล้ว
สามโลปลายสี่โลผมไปจังนี่
สี่ยังต่ำ
โอ้
สูงอ่ะ
ยอดเลย นี่แหละแฮเฮามานี่ลิ สิเลาะเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ ปลาก็คล้ายไปละสามโต
อยู่ในเครือนี่สาม
ได้มาตืมอีกสองอยู่เฮือนี่สี่แล้วตอนนี้ อยู่เฮือสี่โต ปลาเพียสามเนาะปลาเพียสาม
ปักเด้ติดป่าราคาแพงครับวันนี้
กับบัน ปลาแขกหนึ่ง
สองห้าบ่ได้บุกนี่นะ
ราคาแพง สองร้อยห้าสิบเนาะโลหนึ่ง
อืม
ตัวนี้สามโลขึ้นแล้ว
โอ้
เกือบเกือบสี่โล
ว้าวแล้วสามสี่แล้วนี่
สี่สี่ สี่ สี่
แค่น่ะสองหาปลาอันเพียนสองร้อย
แม่ปลาไม่กินยาอยู่
กลับแล้วพี่น้องกลับแล้ววันนี้ อยู่หันสองตัวนี่
เออเออ
โอ้ตัวน้อยตัวนี้ สุดมันเลย ที่พระเอกของงาน
มาสิเกิน
พระเอกของงาน
โอ้โทรมาสนั่นปากแก่
ปลาแขใหญ่ กลับแล้วพี่น้องบ้านนี้
เฮ้ยปลาแก่จันมาเนี่ย
ใช่อีกตัวนึงเนี่ยสิ
สรุปผลงานเนาะมื้อนี้
สามก็เป็นหกหรอวะ
อืม เอามา
สรุปผลงานเจ็ดโตทับปลาแข โอ้มันสุดยอดเลยพี่น้อง ทีมงานคุณภาพเฮา สุดยอดของความมัน และคอมเมนต์ด้วยจันปราบ
สุดยอดหลายฝากติดตามเด้อทีมงานนี่
เจ้าก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ ผลงานมื้อนี้
ปลาลง
ตึกแห แหเฮาเขากระสอบเลย เจ้าโอ้สุดยอดหลายปลาเพีย
เอาปลาลงออกออกเลยปลาเลยปลาเลย แง่แง่เนี่ยตอนนี้แง่เนี่ย เออยี่
โอ้เสียเต่าสุดยอดเลย เจ้าสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าเนาะ เจ้าสบายดี